เกมสร้างฐานแนวใหม่ เก็บทรัพยากรอันหลากหลาย แชมเปี้ยนสุดเท่ที่มีให้เลือกเล่นอยู่มากมาย และ skill ที่ไม่ซ้ำใคร มังกรบินสุดเจ๋งหน่วย support ทางอากาศ โหมดการเล่นอันหลากหลาย มาพบกันได้ที่ Champion of War เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปะแปนะกับเกม Champion of War เกมมือถือใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมแนววางแผนนะครับ สร้างกองทัพแล้วก็บุกปล้นเมืองคนอื่นนะครับ เพื่อนำเอาวัตถุดิบต่างๆ นี่มาอัปเกรดทหารแล้วก็อัปเกรดเมืองของเรานั่นเองสำหรับจุดเด่นของเกมนี้นะครับก็คือมีแชมเปี้ยนให้เลือกเล่นเยอะมากครับผมแชมเปี้ยนคืออะไรนี่เลยครับเป็นหัวหน้าทหารครับผมโอ้เป็นยังไง สุดยอด โอ้โห เยอะแยะมากครับผม สำหรับเกมนี้ก็เรียกได้ว่าน่าสนใจมากเลยครับผม พอตั้งชื่อตัวละครเสร็จปุ๊บ เติมเงินปั๊บเลยครับผม <laughs> ยังมีเพชรที่เรายังไม่ได้เก็บอีกนะครับ มารับเลย รวยแล้วครับ อือหือสุดยอด โอเคครับสำหรับในวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการเล่นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเกมนี้จะมีอะไรที่น่าตื่นเต้นกันบ้างครับผม หลักๆเลยก็คือนี่ครับอ่า ปราสาทของเรา อันนี้ก็เปรียบเสมือนเป็นบ้านของเรานะครับ อันนี้ก็คือเหมืองมานา อันนี้ก็คือเหมืองทองคำแล้วก็รูปปั้นวิญญาณครับผม โอเคครับ เรามาเริ่มที่เหมืองทองคำกันดีกว่าครับผม เหมืองทองคำมีหน้าที่ผลิตทองคำครับผมสำหรับทองคำก็ใช้ในการอัปเกรดฐานนะครับอ่า อย่างเช่นค่ายทหารครับผม ถ้าเราจะทำการเพิ่มเลเวล นี่เลยครับ ต้องใช้ทองคำ ห้าพันแปดร้อย ครับผม ต่อไปก็คือเหมืองมานานะครับ มานาใช้ทำอะไรนะครับนี่เลย ใช้ในการฝึกฝนทหารในการสร้างทหารนะครับ ก็ต้องใช้มานานั่นเองปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าโอ้โหสร้างแล้วครับสามตัว และอันต่อไปก็คือนี่เลยครับรูปปั้นวิญญาณครับผม รู้สึกว่าน้ำยาวิญญาณที่เราได้มานะครับ จะใช้ในการอัปเกรดแชมเปี้ยนครับผม อย่างเช่นนี่เลยครับแชมเปี้ยนของเราสามารถที่จะเพิ่มเลเวลได้นะครับ โดยการใช้น้ำยาวิญญาณ กดค้างไว้เลยปรื๊ดโอ้โห เป็นไงครับ level up <laughs> เหลือ สิบสอง ขวด โอเค หมดเกลี้ยง รับของรางวัลปึ๊บ อ่า เต็มเลยครับผม อัปเกรดเพิ่มอีกหน่อยนึงปึ๊บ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 อ่า เลเวลสี่ สำหรับแชมเปี้ยนก็จะมีทั้งหมด สาม สายนะครับ สายโจมตี สายป้องกัน แล้วก็สายสนับสนุน สำหรับตัวแรกที่เรามีนะครับ สายโจมตีก็จะมี skill ที่สามารถกดใช้ได้นะครับ สร้างความเสียหายนะครับ ตามพลังโจมตี หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีกอันหนึงก็คือใช้ได้นะครับ เมื่อทำลายล้าง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้าเราทำลายฐานศัตรูไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะสามารถใช้ skill นี้ได้นั่นเอง สร้างความเสียหายเท่ากับพลังโจมตี สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในบริเวณที่เลือก สิ่งสำคัญตอนนี้ก็คือการอัปเกรดฐานนะครับ การจะอัปเกรดฐานนะครับ ก็ต้องอัปเกรดบ้านก่อนนั่นเอง นี่เลยครับ อัปเกรดปราสาท โอ้โห ใช้ตังค์เยอะจริงๆ ไปเลยครับแอบก็ใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีครับผม แต่เราสามารถใช้เพชรเร่งได้ปึ๊บ เสร็จเลย ปราสาทเลเวลเพิ่มขึ้นนะครับ คุณสามารถสร้างสิ่งก่อสร้างใหม่ๆได้ โอ้โห แท่นบูชา แท่นบูชาก็สามารถป้องกันเมืองได้นะครับ โดยการวางแชมเปี้ยนไว้นั่นเอง แล้วก็ป้อมปืนใหญ่ อันนี้แหละที่ใช้ในการป้องกันฐานของเรานะครับ แล้วเราก็ยังสามารถเพิ่มเลเวลสิ่งก่อสร้างของเราได้นะครับ อ่า อย่างเช่นอันนี้ก็สามารถเพิ่มเป็นเลเวลสามได้ทั้งหมด เฮ้ย เรามีปัญหาแล้ว เกิดอะไรขึ้น เกมนี้ก็มีเนื้อเรื่องนะครับ ปัญหาใหญ่ มาโกกำลังมาที่เมืองของเรา <laughs> อ่านถูกว่าชื่ออะไรไม่รู้ อยู่ที่นี่แล้วตามมา เราต้องเตรียมความพร้อมเพื่อรับมือ เราไม่สามารถป้องกันเมืองของเราได้ โอ้ต้องสร้างป้อมปืนใหญ่เดี๋ยวนี้ โอเค สร้างปืนใหญ่ในการป้องกันฐาน อ่า ป้อมปืนใหญ่สร้างเสร็จแล้ว โอเค รู้สึกว่ายังไม่เพียงพอในการป้องกัน ชิลเลีย เราต้องสร้างสิ่งสำคัญที่สุดก่อน แท่นบูชาแชมเปี้ยนนะครับ ถ้าเราวางแชมเปี้ยนไว้บนแท่นนี้นะครับ ก็เวลามีคนมาบุกแชมเปี้ยนของเราก็จะออกมาต่อสู้นั่นเองครับผม ใส่แชมเปี้ยนไปเลย โอเคครับ บูซอส ได้เวลาการต่อสู้แล้วครับ ปึ๊บ มา โอ้โห ป้องกันเมืองเพื่อรับรางวัล สำหรับเกมนี้ก็มีโหมดการต่อสู้ สาม โหมดด้วยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นโหมดที่ สาม เป็นโหมดในการป้องกันฐานนั่นเอง จะมีศัตรูมาบุกเราแล้ว ข้าไม่กลัวหรอก โจมตีเดี๋ยวนี้ โอ้โห มาแล้วครับ เริ่มการต่อสู้ ไหนดูสิ โอ้โห เอ้ย น่ากลัวนะเนี่ย ในการใช้ skill ตรงนี้นะครับ ก็ต้องใช้เกจด้านล่างเป็นพลังนั่นเองอ๋อ เมื่อเราเก็บคริสตัลนี่ ด้านล่างจะเพิ่ม ทอร์นาโด จิ้มลงไป เป็นไง เสียเลือดเลยครับผม ฐานของเราจะเป็นยังไงเอ่ย อ่า ตอนนี้ก็มีปืนใหญ่กับธนูนะครับ ทอร์นาโด จึกเข้าไป เรียบร้อย เฮ้ย มังกรบิน อันตรายเลยครับ มันมาปล่อยศัตรู อัตราการทำลายเมืองนะครับ เกจจะลดลงตามความเสียหายของเมือง โอ้ย ถ้ามันเหลือศูนย์นี่ เราจะพ่ายแพ้ครับผม เฮ้ย มี skill ใหม่แล้ว ระเบิดกัมปนาท อื้อหือ เป็นยังไง โอ้โห โอ้โห ถึงกับเกลี้ยงเลยทีเดียว เรียบร้อย ศัตรูตายเกลี้ยง เฮ้ย ไอ้มังกรบิน ไอ้บ้านี่มันมาปล่อยศัตรู นี่เลย พายุหมุน เอาละครับ พายุหมุนอีกกลุ่มหนึ่ง เรียบร้อยครับผม ชนะแล้ว <laughs> โอเคครับ ได้เวลาการสร้างฐานครับผม ค่ายก่อสร้าง โอ้โห ใช้เพชรร้อยหนึ่ง โอเค ไว้ตรงนี้ละกัน อัปเกรดลงฝึก โอเค หกพันห้าร้อย ปึ๊บ อ่า เร่งเลยครับ ใช้เพชร ไหนดูสิ อัปเกรดอีกขั้นหนึ่ง โอ้โห หมื่นสอง โอเคครับผม เร่งเลยครับ ปึ๊บ สำหรับตอนนี้เราก็สามารถฝึกทหารได้อีกขั้นหนึ่งนะครับ ชื่อว่าโทรคอนนะครับ สิ่งสำคัญตอนนี้ก็คือการอัปเกรดฐานนะครับ อ่า อัปเกรดปราสาทให้เป็นเลเวลห้า เพื่อปลดล็อกโหมดการต่อสู้นั่นเอง แปดหมื่นเจ็ดพัน อัพเลยครับผม อ่า ตอนนี้ก็รอไปก่อนแล้วกัน ได้เวลาการต่อสู้นะครับ โอเค อันนี้น่าจะเป็นโหมด Dungeon Conquest นะครับ เป็นโหมดหาของหรือเปล่า โจมตีเผ่าขนาดเล็กเพื่อหาไอเทมนะครับ เฮ้ย ด่านเยอะแยะเลยครับผม ป่าลึกด่านที่หนึ่ง เข้ากันเลย โอ้โห ตอนแรกนึกว่าจะมีแต่โหมดที่ออกไปปล้นบ้านคนอื่นนะครับแต่ว่าโอ้โห มีเป็นด่านแบบนี้ด้วยก็น่าสนใจนะครับผมด่านที่หนึ่งขีดสองเข้าเลยครับเอาละครับเราจะพาเพื่อนคนไหนไปดีเอ่ยคนนี้ละกันดาเลนนะครับโอ้โหนี่ก็คือฐานของศัตรูนะครับอ่าเราจะวางแชมเปี้ยนไว้ตรง นี้ละกันแล้วก็เอาลูกกระจอกนะครับออกไปเป็นแนวหน้าวางครับปึ๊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 บโอเค เริ่มการต่อสู้ครับผมปิ้งได้เวลาการลุยเอาละเริ่มมาก็ฟันเข้าไปใช้ skill เอาละครับตูมเก้าสิบเก้า เรียบร้อยหน้าไม้ก็หน้าไม้เถอะพังยับเยินโอเคฟาดโอ้โหแชมเปี้ยนฟาดแรงมากครับผม อ่าเหลือแต่ฐานอันเดียวแล้วนะโจะเข้าไปโจะเข้าไปเรียบร้อยคราวนี้ก็เหลือแต่ปราสาทครับผม ชนะชัวร์ๆอีกนิดเดียวจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ฟันเข้าไปต้องใช้ skill ไหม skill ไม่ทันครับผม <laughs> เรียบร้อยชนะใสๆและนี่ก็คือทรัพยากรที่เราได้มานะครับโอเคด่านต่อไปมาคราวนี้ไม่ธรรมดาครับผมเฮ้ยลืมสร้างลูกกระจอกโอเคต้องกลับแล้วครับ <laughs> แหมเมื่อกี้ก็ลืมสร้างทหารเลยครับโอเคฝึกฝน อ่าสร้างทหารก็ต้องใช้น้ำยามานานะครับปึ๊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 บโอ้ได้สี่ตัวครับผมในเมื่อต้องใช้น้ำยานะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องอัปเกรดพวกนี้ไปด้วยเมืองมานาอัปเกรด เจ็ดพัน โอเคครับผมในการอัปเกรดฐานนี่ใช้ทองเยอะมากครับผมเพราะฉะนั้นก็ต้องออกปล้นบ่อยๆ <laughs> โอเคทำการเร่งเลยครับ เร่งเลยเรียบร้อยการจะเพิ่มเป็นเลเวลห้านี่โอ้โหใช้ตังค์เป็นแสนเลยเหรอรู้สึกว่าจะมีมินิเกมให้เราเล่นนะครับไหนดูสิโอ้โหกล่องสมบัติกับจับโจร <laughs> เริ่มมาลองเปิดกล่องสมบัติดีไหมจะได้ไอเทมดังต่อไปนี้ ตกลง อุ้ยอยากได้ตังค์หมื่นสอง มาแล้วครับเปิดกล่องไหนดีเอ่ยขอตังค์หน่อยปึ๊บโอ้โห ได้ตังค์ <laughs> เฮ้ยสุดยอดโอ้โหจะเปิดฟรีนี่ต้องรออีกหกชั่วโมงครับผมแต่ถ้าอยากจะเปิดนี่ก็ต้องทำการสะสมอ่าเหรียญเงินนะครับเหรียญเงินนี่น่าจะมาจากการเข้าไปต่อสู้ในโหมดต่างๆนะครับต่อไปก็คือจับโจร โอ้โหได้เพชรตกลง มาแล้วครับโอ้โห มีตัวระเบิดด้วยเอาละปึ๊บปึ๊บเอาละครับผมตีกระทืบปึ๊บ รัวแล้วครับตัวไหนเป็นระเบิดห้ามตีครับผมปึ๊บปึ๊บจะหนีไปไหนฮะเพื่อน อ่าเอ้ยระเบิดอย่าไม่เอาไม่เอาเกือบแล้วครับ ต้องตามไวๆเฮ้ย โอ้โหเพชรเรียบร้อยได้เพชรสองอันได้ยี่สิบเอ็ดอันกันเลยทีเดียวไหนดูสิ เก็บเลยครับอ่าขอบพระคุณเป็นอย่างสูงได้รับหินแชมเปี้ยนอุ้ยแชมเปี้ยนสี่ดาวรับเลยครับ ลุ้นลุ้นปึ๊บโอ้โห Crystal Magic Lime เป็นสาย support ครับผมถ้าเราปลดล็อกเลเวลห้าของปราสาทนะครับเราก็สามารถใส่แชมเปี้ยนได้ถึงสองตัวเลยทีเดียวตัวนี้เป็นประเภท monster นะครับเป็นสัตว์ประหลาดทักษะโจมตีเรียกเงาแม่มดโอ้โห เงาแม่มดมีพลังโจมตี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เงาแม่มดจะอยู่เป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีนะครับ สงสัยตัวนี้เป็นสายเวทมนต์ โอเคครับ ไหนๆเราก็เติมมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เรามาลองเปิดแชมเปี้ยนกันดูดีกว่า มาร้านค้าครับผม เปิดหินแชมเปี้ยน สิบ อัน ใช้ สองพัน คริสตัล แต่ว่ารับประกัน สี่ ดาวตัวหนึ่งแน่นอน เราจะมีดวงหรือเปล่า มาดูกันเลยครับ ซื้อเลยครับ เอ้ยโอ้โห อะไรวะเนี่ย ได้มาตัวหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นสี่ดาวหรือเปล่า เปิดทั้งหมดปรึบสามดาวสามดาว อือหือ เป็นไงครับ ลัวลัวลัว อันสุดท้าย ปึ๊บ โอ้โห คริสตัลโกเลม โอ้โห เอ้ย ข้าคือคริสตัลโกเลม รู้สึกว่าตัวนี้นี่ ความเร็วโจมตีนี่ช้ามากๆ เคลื่อนที่ก็โคตรช้ามากๆ จะไหวไหมเนี่ย พี่โกเลมของเรา skill นะครับ สร้างความเสียหายนะครับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทำให้ศัตรูไม่สามารถทำอะไรได้ หนึ่ง วินาที ถ้าเราอยากจะลุ้นแชมเปี้ยนโหดๆนะครับ แนะนำเลยครับ เติมเลยครับผม อาจจะได้ตัวดีๆมาก็เป็นได้นะครับ สวัสดีพี่โกเลม <laughs> เดินเล่นอยู่ในสวนแล้วครับตอนนี้ โอเคครับ ออกไปต่อสู้กันดีกว่า ปึ๊บ โหมดต่อสู้ยังไม่ได้ครับผม ต้องใช้งานปราสาทเลเวลห้า หาตังก่อนละกัน โอเคครับ โหมดผู้พิชิต ปึ๊บ อ่า เล่นผ่านด่านกันเลยดีกว่า ด่านที่สาม ลุยเลยครับ เราจะเอาโกเลมวางไว้ ตรงนี้ <laughs> สี่ดาว จากนั้นก็ทำการบุกด้านข้าง ปึ๊บ ตรงนี้เลยครับ นี่ ซุ่มโจมตีแบบกองโจร เริ่มการต่อสู้ ตกลง มา มาดูกันหน่อยสิ เริ่มมา โกเลมของเรา ใช้ skill ตูม กระแทก แชมเปี้ยน หน้ายับ <laughs> เฮ้ย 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 โอ้โห ธนูยิง ทหารตายเกลี้ยง <laughs> เอาละครับ ตูมเข้าไป อืม เรียบร้อย มึนงง เฮ้ย skill ปาบ แหม่ ไม่น่ารอด แอะ ตายเลยครับ <laughs> เรายังมีแชมเปี้ยนอีก อ่า แชมเปี้ยนของเพื่อน ใช้ skill บาบเข้าไป โจมตีเป็นเส้นตรง ระเบิดภูเขา เผากระท่อม ตูม ยังไม่จบแค่นี้ นี่ ไฟบรรลัยกัน <laughs> ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่มีเพื่อนนี่เราแพ้เรียบร้อยนะครับเมื่อกี้ <laughs> เอาละครับ กลับมาที่ฐานของเรา แล้วก็ทำการสร้างทหาร ปึ๊บ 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 โอเค ครบเรียบร้อย เอาละครับ ตอนนี้ก็จะมาทำการอัปเกรดเลเวลแชมเปี้ยนนะครับ อ่า เอาเป็นตัวนี้ละกัน คริสตัลเมจิก ปึ๊บ กินเข้าไป ปึ๊บ เลเวลสอง อัพอีก อัพอีก นะ ปึ๊บ โอเค เลเวลสาม อัพอีกรอบหนึ่ง <laughs> เป็นไง อ๋อ เลเวลสี่ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของเจ้า อ่า แชมเปี้ยนตัวนี้นะครับ วางไว้นี่ก่อน แล้วก็ อ่า พวกนี้เป็นแนวหน้า ลุยเลยครับ ตัวนี้เรียก อ่า เงาแม่มดได้ ไหนดูสิ เงาแม่มด อ่า โอ้ เป็นเงาอีกตัวหนึ่ง ออกมาช่วยโจมตี เฮ้ย ใช้ได้ เฮ้ย โจมตีสิ จะไปไหนแล้ว <laughs> โอเคครับผม อ่า ขึ้นกระแทก เละเลยครับ โอ้โห เงาโคตรมีประโยชน์ ดูสิครับ เงามันวิ่งไปตบแล้วครับ เหมือนมีสองร่าง อื้อหือสุดยอด เหลือแต่ปราสาทครับผมไหนลองเรียกเงาเพื่อน ปั๊มออกมา <laughs> ไม่ทันแล้วเพื่อน ชนะเรียบร้อยครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็ขอทำการเก็บตังค์ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราอัพปราสาทไปเลเวลห้าได้เมื่อไหร่นี่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง เอาละครับ เก็บตังค์ครบเรียบร้อยครับผม มา อัปเกรดปราสาท level up อ่าใช้เพชร เสร็จเดี๋ยวนี้ โอ้โห อะไรเนี่ยโลงตีเหล็กเป็นการเพิ่มพลังทั้งหมดให้กับทหารของเรานะครับ ข้าพบมังกรทารกครั้งสุดท้ายที่ภูเขา ทำไมมังกรน้อยเติบโตอย่างรวดเร็ว ว้าว ข้ามีวิธีที่สามารถขี่มัน ลองดู เฮ้ย มังกร สำหรับเจ้ามังกรตัวนี้นะครับ จะมีความสามารถอะไร มาดูกันเลย มังกรสามารถแบกทหารไปได้นะครับ โอ้โห เก้าตัว ใส่เข้าไปเลย เก้าตัว <laughs> ถ้ามีทหารไม่เพียงพอจะทำยังไง ทหารไม่เพียงพอมังกรบินจะไม่เริ่มทำงาน เฮ้ย จริงเหรอเนี่ย มังกรบินนะครับจะใช้ได้เฉพาะในสงคราม คุณสามารถวางทหารของคุณไว้ในมังกรบิน ถ้าเราสามารถใช้พวกนี้ได้อย่างดีนะครับ จะมีประโยชน์ในการต่อสู้อย่างมาก สงสัยได้เวลาการบุกตีเมืองคนอื่นนะครับ โอเค ใช้ทองในการออกรบ ขโมยของกันดีกว่า สวัสดีครับ ฐานนี้ก็ดูเหมือนว่าจะบุกง่ายนะครับ เราต้องไว้แบบนี้ครับผม โอ้โห มาเป็นบอยแบนด์ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตรงนี้เน้นเยอะๆอ่าเฮ้ยเก้าตัว อีกเก้าตัวนี่รู้สึกว่าจะอยู่กับมังกรบินนะครับ โอ้ ใช้ได้ มังกรบินก็อย่างที่เห็นนะครับ อ่า สามารถวางไว้ตรงไหนของฐานก็ได้ครับผม สราม เริ่มการต่อสู้ โอเคครับ ลุยกันเลย เริ่มมาสร้าง เงาแม่มด ปึ๊บ ออกมาแล้วครับ ลุยสิครับ เออ นั่นแหละ จะลีลาอะไรล่ะ ตบมันเข้าไป เอาละ พลัง นี่ ใช้มังกรบิน ตุยหลัง มาเลยครับ <laughs> ปล่อยทหารรบ สุดยอดเลยจริงๆ คุณสามารถโจมตีส่วนอื่นของศัตรูที่อ่อนแอนะครับ ด้วยมังกรบินครับผม คุณสามารถใช้ได้หนึ่งครั้งต่อมังกรบินหนึ่งตัว อ๋อ ต้องใช้แบบชาญฉลาด โอเคครับ ตอนนี้ก็ลุยอย่างเดียว กระทืบฐานให้พัง นั่นแหละ ตบเข้าไป ปืนใหญ่ ปืนใหญ่พังแล้วครับ โอ้ เละครับ เละเทะ เละไม่เหลือหรอ เรียบร้อย ชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ๊ะ เราชนะ เราได้อัญมณีเหรอ ข้าจะให้อัญมณีกับพวกเขา ให้กับแชมเปี้ยนนะครับ เลือกแชมเปี้ยนเพื่อใส่อัญมณี มันคืออะไรเอ่ย รู้สึกจะเป็นเหมือนกับไอเทมเสริมพลังนะครับ อัญมณีนะครับ ถ้าใส่เข้าไปแล้วสามารถถอดได้นะครับ แต่ว่าต้องใช้เพชรในการถอดนั่นเอง ต่อไปก็คือการสร้างโรงตีเหล็ก แหม ลองสร้างหน่อยสิ โอ้ย ไฟอันร้อนแรง วางเข้าไปเลย สอง วินาที ฝึกทหารให้แข็งแกร่งขึ้น อย่างเช่นเราอยากให้เจ้าแฮมเมอร์คอนนะครับ เก่งขึ้นแล้วก็เอามาอัปเกรดตรงนี้ครับผม น้ำยามานานี่ก็ใช้กับตรงนี้ด้วยนะครับ นี่เลย สามหมื่นสองพัน เฮ้ย รู้สึกว่าตอนนี้ปลดล็อกแชมเปี้ยนอีกตัวนะครับ โอเคครับ มาใส่ตัวไหนดีเอ่ย โกเลมแล้วกัน สี่ดาวด้วยกันทั้งคู่นะครับ ทีนี้เรามาต่อสู้กับคนอื่นนะครับ อ่า ใครจะเป็นผู้โชคร้าย โดนเราปล้น เดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิธีการปล้นนะครับ เมื่อคุณต่อสู้ โล่ในการป้องกันฐานของเราจะถูกยกเลิก ฐานนี้ยังพอใช้ได้นะครับ ดูแล้วก็หนาแน่นพอสมควร ถ้าเราชนะนะครับ จะได้แต้ม บี พี นะครับ บวก สิบห้า แต่ถ้าแพ้นี่จะลบ สิบสอง เราควรจะเริ่มบุกจากทางด้านหน้านะครับ ปึ๊บ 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 เริ่มการต่อสู้ ครับผม ไหนดูสิ ถ้าทำลายเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ น่าจะชนะนะ เริ่มมา สร้างร่าง แม่มด ปึ๊บ เงาแม่มด ปรึบเข้าไป โอเคครับผม ตอนนี้เริ่มตุ๋ยจากด้านข้าง ตอนนี้ก็เริ่มทำลายครับผม โกเลม กระทืบ ปึ้มเข้าไป โอ้ เรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ย ไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย อย่าเพิ่ง แกจะไปไหน แกนี่บ้าหรือเปล่า โอเคครับ ใช้ skill อืม หมอพิฆาต โจมตีเลยโกเลม ทุบฐานให้ยับ อ่า มาดูกันว่าจะสามารถเอาชนะได้หรือเปล่า อือหือ เสกร่างวิญญาณ โอเคครับ ตอนนี้ก็เริ่มทำลาย อ่า แท่นบูชา ปรึบ ปรึบเข้าไป เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ไอ้นี่มันออกมาแล้ว เฮ้ย ใจเย็นครับผม ใจเย็น มา ทุบทำลายเลย เออ นั่นแหละ อืม โอเคครับ โอ้ย ใจเย็น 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 เอาละ ปราบ ไอ้นี่ก่อน แชมเปี้ยนของศัตรู โอ้โห อะไรวะ ฆ่าแชมเปี้ยนก่อน นั่นแหละ ฆ่าเลย skill ทุบ ไม่โดน ไอ้บ้าเอ้ย อ้าย เออ แชมเปี้ยนตาย <laughs> โอเคครับ ก็ยังชนะนะครับ เพราะว่าเราทำลายฐานไปประมาณ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เมื่อกี้ก็ได้ทรัพยากรมานิดหน่อยนะครับ โอเคครับ เราลืมอัพสิ่งหนึ่ง ค่ายทหาร <laughs> ลืมได้ไงวะเนี่ย เราจะได้สามารถจุทหารได้มากขึ้นนะครับ โอเค แล้วก็ทำการอัปเกรดอีกขั้นหนึ่ง ปึ๊บ ใช้เพชร มา ทหารสามารถจุได้ สิบห้า ตัวแล้วครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็จัดฐานเสร็จเรียบร้อยครับผม อ่า เป็นยังไงเอ่ย <laughs> ไม่รู้ว่าการจัดแบบนี้นี่จะดีหรือเปล่านะครับ โอ้โห รู้สึกว่าเวลาแชมเปี้ยนตายนี่ก็ต้องมีเวลาการฟื้นฟูด้วยนะครับผม เราลองเปลี่ยนแชมเปี้ยนดูนะครับ อ่า เอาเป็นตัวแรกครับผม ตัวนี้ครับ โอ้โห สายโจมตีทั้งคู่ ในเวลาการออกปล้น โอ้โห ดูจากทรงนี้แล้วก็คนนี้ก็จัดฐานดูจะหนาแน่นนะครับ ฐานนี้เราน่าจะตีพอไหวนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากด้านขวาครับผม เพราะว่าอาวุธนี่รู้สึกว่าจะอยู่ที่ด้านขวาสองอันนะครับ มาวางไว้นี่เลย แล้วก็วางไว้นี่เลย เน้นมุมมุมจึ๊บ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 อ่า เดี๋ยวเราค่อยใช้มังกรบินนะครับ ทะลวงด้านข้าง ทรัพยากรก็นี่เลยครับ ทอง หมื่นเจ็ดพัน โอ้โห ทองเยอะแยะ หินมานา แล้วก็น้ำยาครับผม น้ำยานี่น้อยมาก เอาเป็นว่าทุกอย่างนี่ต้องเป็นของเรา เริ่มต่อสู้ เลยครับ ปิง มาเลย โอเคสำหรับตัวนี้ก็มี skill อะไร ยังไม่ทันดูเลยครับ <laughs> โจมตี ใช้ skill เอาละอ่านั่นแหละครับ ทะลวงทั้งคู่ เริ่มมาต้องเอาป้อม อันนั้นก่อนเลย เรียบร้อย ต่อไปเป็นป้อมปืนใหญ่นะครับ เฮ้ย ป้อมปืนใหญ่ เอ้ย แชมเปี้ยนตาย <laughs> โอ้โห ทำไมมันบอบบางขนาดนั้น ได้เวลาการทะลวงไส้ อ่า เรียบร้อย อืม ทะลวงด้านข้างแล้วครับ สิบตัว ทุบเข้าไป ทุบเข้าไป นั่นแหละครับ มาเหมืองทอง ทุกอย่าง เอาให้ครบ เออ เป็นยังไงล่ะ ทรัพยากรนี่ก็ได้เกินครึ่งนะครับ อ่า อันนี้ก็คือกล่องเก็บของทำลายไปประมาณ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยชนะนะครับ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อไปก็ทุบทำลายฐานให้หมด นั่นแหละ อืม แชมเปี้ยนออกมาแล้ว โอ้ใจเย็นใจเย็น <laughs> แชมเปี้ยนมันโหดนะจ๊ะ อ่า ไม่น่าจะรอด แชมเปี้ยนสี่ดาว โอ้โห เอ้ย อย่า แอะ ตาย ตัวสุดท้ายครับผม หน้ายับ <laughs> ชนะครับผม แอบโอ้โห ของเพียบมาก โอเคครับสำหรับเกมนี้ก็มีระบบอีกอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ Real Time พี วี พี นั่นเอง ก็คือว่าถ้าสมมุติเราไม่มีโล่ป้องกันนะครับ ก็อาจจะมีผู้เล่นคนอื่นนะครับ บุกเข้ามาที่ฐานของเราในขณะที่เรายังเปิดหน้าจออยู่แบบนี้เลยนั่นเอง และเราก็ต้องทำการป้องกันนะครับ อย่างที่เห็นกันไปก็คือแท่นบูชาครับผม และก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่เลยกับดักครับผม แต่ว่าตอนนี้ปราสาทของเราก็ยังไม่ถึงเลเวลที่เขาต้องการนะครับหนองน้ำนี่ก็คือการลดความเร็วของศัตรูนะครับ ช่วยในการป้องกันฐานได้เป็นอย่างดีเลยครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกม Champion of War นะครับ แหม ไม่ได้มีดีแค่การสร้างเมืองจริงครับผม ระบบอื่นๆก็เยอะแยะมากมายนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ ใครที่อยากจะได้แชมเปี้ยนโหดๆเท่ๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เติมเงินแล้วก็ทำการเปิดแชมเปี้ยนสุ่มเอานะครับ ไม่แน่นะครับ อาจจะได้แชมเปี้ยนที่มีความหายากนะครับผม แล้วก็เก่งกว่าทุกคนเลย คราวนี้แหละครับ บุกป้อมใครก็อ่าลาบคาบครับผม <laughs> สำหรับใครที่สนใจเกมนี้นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับผม ทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android เลยนะครับนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ใต้คลิปเลยนั่นเองสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆรับชมด้วยครับ ตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม จุ๊บจุ๊บอย่าลืมโหลดมาเล่นกันนะครับ